สนับสนุนโดย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง ธนาคารกสิกรไทย เครื่องดื่มฉลาม สีโฟร์ซีซั่นจาก ที โอ เอ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เวทีแห่งมิตรภาพและเสียงเพลงในรายการจันทร์พันดาว ช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มฉลามครับวันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรานั้นจะชนะหรือแพ้ก็ตามนะครับเครื่องดื่มฉลามมอบให้ก่อนเลยครับท่านละ ห้าพัน บาท และรายการของเรานั้นยังสนับสนุนเงินรางวัลสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท วันนี้มีแขกรับเชิญของเรา
เออแขกรับเชิญดีกว่า
นี่
สวยมาหลายครั้งแล้ว
อ่าฮะ
สวยด้วย
ทั้งสองท่านเลย
อ่าฮะ
สวยด้วยหล่อด้วย
หล่อด้วยน้องแก๊ปธนเวทสิริวัฒนกุลและน้องน้ำหวานกรรณาภรณ์พวงทองครับ สวัสดีครับน้องแก๊ปน้องน้ำหวานครับถามน้องแก๊ปก่อนเลยครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างมีผลงานอะไรให้คุณผู้ชมได้ติดตามบ้างครับ
ครับ ตอนนี้มีถ่ายทำอยู่ครับเรื่องบ้านศิลาแดงครับ
บ้านศิลาแดงได้มีเล่นละครกับพวกพี่ๆเขาอีกไหมครับ
ครับผม ยังไม่มีเลยครับจริงๆอยากเล่นกับพี่ฮายมากเลยครับ
ยังไม่เจอเลยนะ
อยากเล่นกับพี่ไฮอีกนะฮะ
ครับ
พี่ก็อยากเล่นกับแก๊ปมากเลยอ่ะ
เหรอครับ
เล่นละครแล้วสนุก เราเคยเข้าฉากด้วยกันเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วยังไง
มองหน้าน้องเนียนเนียนเรารู้สึกแบบอืมใช่แต่เวลามันไม่ใช่
อืม อืม แล้วเวลาเล่นละครกับน้องแก๊ป หน้าน้องแก๊ปก็จะเนียนแล้วเวลาพี่เล่นเล่นละครกับพี่ยงอะครับ
อืม
เออ
ใช่
ศิลปินบ้าอะไรหน้าเหมือนงูเห่า
ก็เดี๋ยวได้ติดตามน้องแก๊ปต่อน้ำหวานครับพี่มีความรู้สึกว่าน้องสวยขึ้นสวยขึ้น
ค่ะ
เนาะ
สวยขึ้นทุกวันนะ
ใช่
ดูมีเสน่ห์
เออเดี๋ยว
เพื่อนเพื่อนเจ้าสาวด้วยไม่ใช่เหรอ
มีพี่ฮายเป็นไอดอลไงคะ
เขาเป็นเพื่อนเจ้าสาวด้วยไอดอลเรื่องอะไรเรื่อง
ใช่
เรื่องอะไร
แน่น
หุ่นหรือว่าเรื่องอะไร
ดูมดูม
เรื่องหุ่น
อ่า
เออดูดู
คุยเรื่องผลงานบ้างน้องน้ำหวานครับตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ครับ
ก็กำลังถ่ายทำอีกสองเรื่องก็คือเทวดาฟันน้ำนมแล้วก็ไม่สิ้นไร้ไฟสวาทค่ะ
ครับ ครับ คุณผู้ชมครับน้องๆทั้งสองคนนะครับก็มาให้กำลังใจ
ครับ
ครับ
นักสู้ชีวิตในรายการของเราไปตลอดเลยนะครับนะฮะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆให้กับคุณผู้ชมแน่นอนครับดูแล้วอย่าลืมนะครับหยิบโทรศัพท์มือถือของท่านและโหวตให้กับผู้เข้าแข่งขันด้วยนะครับและนี่คือเรื่องราวของผู้เข้าแข่งขันท่านแรกครับเชิญครับ
สวัสดีคนสู่ชีวิตสุขุสุขคนครับผมชื่อนายเรื่องใจสุกินครับชื่อเล่นชื่อบักเอื้องอายุสามสิบเจ็ดปีครับผมเป็นรปภครับคือผมเป็นคนประเทศลาวครับแขวงจำปาสักครับผมอยู่ที่บ้านก็ทำไร่ทำนาครับกับพ่อแล้วก็หลานครับเหนื่อยครับผมทำแต่เช้าจนจนเย็นเลยครับมีวันหนึ่งพ่อผมไม่สบายครับไปเข้าโรงพยาบาลตอนนั้นประมาณพ่ออายุเจ็ดสิบสามอะครับพ่อมีอาการแบบผอมเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยง่ายทำงานไม่ค่อยได้ครับเดินเดินก็เดินได้ไม่ไม่ไกลก็เหนื่อยพอดีไปโรงพยาบาลหมอไปตรวจหมอบอกว่าเป็นโรคปอดครับรู้สึกใจไม่ดีแบบรู้ว่าพ่อจะได้อยู่กับเรานานไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าอีกอย่างแม่ก็เสียไปตั้งแต่ยังเด็กครับนอนโรงพยาบาลประมาณหกเดือนครับผมก็เอานาไปจำนองเขาแสนบาทครับแล้วก็เอาตังไปรักษาพ่อครับรู้สึกเสียดายครับแต่ไม่รู้ทำยังไงต้องเอาชีวิตพ่อไว้ก่อนครับก็พอดีพ่อผมหายผมก็รู้สึกดีใจครับแต่ก็เสียนาไปไม่มีที่นาทำกินครับผมก็เลยต้องจำเป็นดิ้นรนเข้ามาหาขายแรงงานครับมาทำงานหาเงินอยู่กรุงเทพครับเมื่อก่อนก็ทำงานก่อสร้างทำงานโรงน้ำแข็งแต่ปัจจุบันนี้เป็นทำงานเป็นรปภครับคือเข้าสองโมงเลิกสองทุ่มครับก็เหนื่อยแต่เราก็ต้องทนครับผมเพราะว่าเราจนครับได้เงินเดือนมาแต่ละเดือนผมก็ส่งให้พ่อทางบ้านเดือนละ สองพัน ที่เหลือผมก็เช่าให้ค่าห้องแล้วก็ซื้อกินอะไรอ่ะถ้าเป็นเทศกาลแบบสงกรานต์อะไรเงี้ยผมก็ส่งให้พ่อประมาณ สี่ห้าพันหกพันแต่ปีที่แล้วผมซื้อทองให้พ่อหนึ่งสลึงครับถ้าพ่อดูอยู่ตอนนี้ครับ ผมอยากบอกพ่อว่า อันผมดีใจหลายที่ได้มาสู่เพื่อพ่อผมสิหาเงินไปไทยที่หน้าให้พ่อไปปลูกบ้านให้พ่อได้อยู่เด้อครับสู้สู้
ขอต้อนรับคุณเริงชัยสุจินหมายเลขสิบเอ็ดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีครับทุกผู้ทุกคนครับ
อืม สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> อ่านะฮะ ชื่อจริงชื่อเริงชัย
สุกลินครับ
แล้วแล้วบักอึ่งนี่คือชื่อใคร
ชื่อเล่นครับ
ให้เรียกว่าบักอึ่งหรือว่าให้เรียกว่าอะไรดี
เรียกบักอึงครับ
เออบักอึ่งก็ได้ทำไมต้องบักอึ่งด้วย
ขออนุญาตเว้าอีสานครับเว้าลาวเพราะว่ามันเป็นเป็นภาษาบ้านๆครับมันสิเรียกกันแบบถ้าเรียกบักนี่มันก็สิแบบฮักแพงกันครับ
เออ ได้เลย อืม อ่าชื่อมันแน่นดีอะผมชอบบักอึ่ง ตอนนี้เราทำงานมาโดยตลอดชีวิต คุณแม่ก็เสียไปตั้งแต่เด็กทั้งชีวิตมีพ่อเป็นกำลังใจมาโดยตลอด
ครับ
วันนี้อาการของพ่อเป็นยังไงบ้าง
อาการของพ่อดีขึ้นแล้วครับแต่ไม่มีนาทำครับ
อืม อืมเห็นบอกว่าอยู่นานถึงหกเดือนที่โรงพยาบาล
ครับผม
ทำไมต้องอยู่นานขนาดนั้นครับ
เพราะว่ามันเป็นโรคติดต่อต้องรักษาให้หายขาดถ้าไม่หายขาดออกมาก็จะมาติดคนรอบข้างนะครับ
ต้องรักษาจนกว่าจะหายขาด
ครับผม ครับ
แล้วถึงออกมา
ครับผมถึงออกมาได้
ค่ารักษาพยาบาลครั้งนั้นรวมแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็เกือบแสนนะครับ
รวมแล้วเป็นแสน
ครับผมเพราะว่าอยู่ประเทศลาวมันไม่มีประกันสังคมครับ
อืม
ใช้เงินอย่างเดียวครับ
ของ ของตัวเองนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เสียที่นาไป
ครับผม ครับผม
ทุกวันนี้ยังเป็นรปภอยู่
ก็เวลาเลิกจากงานรปภไปก็ไปทำงานพิเศษอีกครับ
ก็ยัง ตอนนี้เข้างานกี่โมงครับ
เข้างานสองโมงเลิกสองทุ่มครับ
เลิกสองทุ่มแล้วหลังจากสองทุ่มไปทำอะไรครับ
ก็ไปเสิร์ฟอาหารบ้างไปล้างจานให้เขาตามร้านอาหารใกล้ๆบ้านครับ
อะไรก็ได้ที่ได้เงิน
ครับผม
แล้วนอนกี่โมง
นอนก็บางวันก็ประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงครับ
เคยได้นอนเต็มอิ่ม เหมือนกับ ชาวบ้านเขาบ้างไหมเอาง่ายๆอย่างน้อยเจ็ดชั่วโมง
ไม่ไม่ไม่เคยครับสูงสุดก็มีประมาณแค่ห้าชั่วโมง
ตั้งแต่เด็กจนตอนนี้อายุสามสิบเจ็ดแล้วไม่เคยได้นอนเกินเจ็ดชั่วโมงเลย
ครับผม ครับ ดิ้นรนมาตลอดครับ
คิดว่าหนักเกินไปไหมครับสำหรับพี่อึ่ง
ผมว่าไม่หนักครับ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าต้องมีหลานส่งหลานเรียนแล้วก็ต้องดูแลพ่อแล้วก็หาเงินส่งดอกเขาครับ
ท้อบ้างไหม
ไม่เคยท้อครับ เพราะว่าเราเกิดมาจนแล้วก็ต้องสู้ครับ
เพราะอะไร ถามจริงเคยมีความรู้สึกท้อแท้น้อยเนื้อต่ำใจกับชีวิตบ้างไหม
เคยน้อยใจครับแต่พอดี เอารูปพ่อมาดูก็มีกำลังใจสู้ครับ
มีกำลังใจ
ครับผม
เราหากำลังใจจากความรัก จากพ่อ
ครับ
ก็ทำให้เราสู้จนถึงทุกวันนี้
จนถึงทุกวันนี้ครับ
ทุกวันนี้บอกว่า ได้เงินมาเท่าไหร่ส่งให้พ่อเราใช้แค่ สองพัน บาท
ครับผม
ตลอดทั้งเดือน
ตลอดทั้งเดือนครับ
แล้วถ้าช่วงไหนเป็นช่วงเทศกาลก็ส่งให้พ่อ สี่พัน ห้าพัน
ครับผม
ทำอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับ
ก็ทำมาตั้งแต่เข้ากรุงเทพมาครับ
อืม
ประมาณ หกเจ็ด ปีครับ
ทำอย่างนี้มาโดยตลอด
ครับผม
เพราะอะไร
เพราะว่าพ่อแม่ ในโลกมีแค่คนเดียวคือเราไปหาที่ไหนไม่ได้และเรื่องเงินเรื่องทองไม่มีเราพอหาเอาได้ดังนั้นอยากให้คนที่แบบว่าปล่อยปละละเลยพ่อแม่ทิ้งพ่อแม่อยากให้กลับไปดูแลท่านมั่งเพราะว่าท่านเลี้ยงเราแต่เด็กจนโตก็ยังได้ เราต้องควรกลับไปดูแลท่านมั่ง ขอบคุณครับ
โดนใจผมมากเลยพ่อและแม่มีแค่คนเดียวเท่านั้น ท่านไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นณตอนนี้ที่เรายังมีลมหายใจอยู่ เรายังมีแขนมีขามีกำลังที่จะตอบแทนท่านได้บ้าง ก็ควรจะต้องทำนั่นคือกำลังใจของพี่อึ่งนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้เพลงที่จะร้องวันนี้คือเพลงอะไรครับ
ครับ คิดถึงจังเลยครับของพี่มนต์สิทธิ์ครับผม
คิดถึงจังเลยคุณผู้ชมสามารถเป็นกำลังใจให้ได้ง่ายๆเลยครับด้วยการพิมพ์หมายเลขสิบเอ็ดและส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ เจ็ด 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 แปด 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 นะครับกับบทเพลงที่ชื่อว่าคิดถึงจังเลยครับเชิญครับ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย เธอ หรือ เปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้าทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน จึงหยิบเอารูปที่เธอให้ไว้ มาดูที่ไรหัวใจ สะอื้น พี่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลังมาตื้อน้องนางควันยืน พี่จนต้องฝืนยืนร้องไห้ โทร มา กรุงเทพเที่ยวหา งานทำตากแดดหน้าดำพี่ทนทำไป ทั้งงานรับจ้างตัวแข้งหนเป็นเพราะความจนอยากเขียนใจ หวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ จงรอพี่ก่อนก่อนเถิดน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะ พี่รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้งคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอส่วนพี่สิบ คิดถึง อย่างแรง
นี่หรือบุคคลที่ทำงานเป็นผู้รักษาความปลอดภัย ถ้าเล่นลูกคอกระเบ็ดเจ็ดชั้นแปดย่านน้ำขนาดนี้ ไปเป็นนักร้องได้แล้วไป
ต้องบอกว่าว้ายตายแล้ว
เออ พี่ไฮครับเชิญครับ
บอกเลยว่าตายตายตายร้องอย่างนี้ตายเอาเหอะชีวิตคุณมันไม่ลำบากแล้วล่ะ
ครับ
นี่ฉันจะบอกให้เลยนะคนที่รักพ่อรักแม่เนี่ยฉันฟังทีไรฉันก็ชื่นใจ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ลำบากหรอกนะคุณเริงชัยจริงๆ
แต่ตอนนี้ลำบาก เป็นคนไม่ลำบากอะมันเป็นเรื่องอนาคตใช่ไหมแล้วตอนนี้เขายังลำบาก
อ่าฮะอนาคต ลำบากแต่พูดจริงๆนะ สุดยอดอะสิ
ของการนักร้องที่เรา
อ๋อฮะ
ที่เคยเจอมาในรายการเรา
ซีจริงๆคนเล่นขนาดนี้มันต้องมีเขวหรือมันต้องมีเป๋บ้าง
ใช่
แต่ สุดยอดค่ะคุณอยากปรบมือให้เหลือเกิน
ขอบคุณครับพี่ไฮครับ
ขอบคุณครับ
เอามาพี่ยงก่อนครับพี่ยงก่อน
ต้องยอมรับว่าอึ่งเป็นคนที่มีน้ำเสียงที่คล้ายมนต์สิทธิ์
อืม
แต่ฉลาดร้องในเรื่องของดัดแปลง
อือฮึ
ลูกคอมนต์สิทธิ์เขาจะไม่มีแบบ ขยักแบบนี้นะเขาจะเออเออเอออย่างเดียวเลยเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่อึ่งเอามาดัดแปลงให้มันมีเซตของมันเลยแล้วก็ไม่มีคล่อมจังหวะด้วย
อืม
เวลาเวลาลงจังหวะพอดีเป๊ะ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 
อือฮึ
ถือว่า มืออาชีพมากๆวันนี้
อืม
ขอให้อึ่งเป็นคนที่น่ารักและมีความกตัญญูต่อ พ่อของเราตลอดไปนะลูกนะ
ครับผม
ขอให้เจริญเจริญลูกเจริญเจริญครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่ยงครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เชิญครับพี่เอกครับ
ต้องบอกว่า เด็กเสียงแบบนี้พี่ซี
ครับ
ยังพูดกับพี่ฮายพี่ยงอยู่เมื่อสักครู่ว่าถ้าเกิดเขาได้มีโอกาสบันทึกแผ่นเสียงเด็กคนนี้ดังได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นเสียงที่คนจำเป็นตัวของเขาเองที่เขาสร้างของเขาในวิธีการร้องทุกวันนี้อยู่ที่เมืองไทยคิดว่าเราเป็นคนไทยหรือยัง
ไทย ผมคิดว่าเราจะเป็นคนประเทศไหนหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ช่างขอเพียงเราทำดีอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ครับผม
โอ้
จริงตรงนี้จริงเลย
ข้ามเขตข้ามโขงถิ่นน้ำขุ่นมาพึ่งใบบุญชาวสยาม
ครับ
เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ
ขอบคุณครับพี่เอกครับ
ขอบคุณครับ
คิดได้เก่งคิดได้
ไม่เป็น
คิดนานยัง น้องแก๊ปครับเป็นยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่ตอนที่พี่เขาพูดถึงคุณพ่อเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่า คือเขาพูดไปแล้วผมเห็นแบบแววตาเห็นความรู้สึกคือรู้เลยว่าผมว่าเขารักคุณพ่อมากๆอะแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย คือทำเพื่อคุณพ่อเขาอย่างเดียวเลย แล้วส่วนเรื่องเพลงนี่ก็พี่เป็นคนที่แบบโอ้โหการร้องเพลงสุดยอดมากแล้วก็อยากจะเห็นพี่ในอาจจะเป็นเวทีร้องเพลงหรือ เวทีใดๆก็ตามฮะที่ที่เป็นจุดที่พี่ควรจะยืนแล้วผมเชื่อว่าวันนั้นก็จะมีสิ่งนี้ตามมาเหมือนกันครับ
ขอบคุณมากครับน้องแก๊ปครับ
ขอบคุณครับ
น้ำหวานครับ
ก็เรื่องเพลงนะคะ อย่างที่ทุกคนได้ยินกันก็ถือว่าพี่เขาร้องได้แบบสุดยอดมากๆ คือแบบพลังเสียงเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆค่ะ
ครับขอบ
ส่วนเรื่องใช้ชีวิตก็สุดยอดเหมือนกัน คือพี่เขาทำทุกอย่างเพื่อคุณพ่อนะคะ แม้กระทั่งเวลานอนของเขาเนี่ยเขายังมีเวลานอนแบบน้อยมาก เพื่อที่จะว่าไปทำงานให้ได้หลากหลาย เพื่อที่จะส่งเงินไปให้คุณพ่อนะคะ ก็รู้สึกว่าพี่เขาเนี่ยกตัญญูมาก จนทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเออเรามีทั้งพ่อมีทั้งแม่ เราก็บางทีเราอาจจะยังดูแลเขาได้ไม่ดีเท่าพี่เขาเลยค่ะ ก็อยากให้พี่เขาสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับน้ำหวานครับ คุณผู้ชมครับเราควรจะต้องกตัญญูกตเวทีความกตัญญูกตเวทีคือพื้นฐานของการทำให้เรานั้นเป็นคนดีถ้าเราไม่มีสิ่งนี้ตั้งแต่ต้นชีวิตเราทั้งชีวิตก็คงจะไม่สามารถเป็นคนดีโดยสมบูรณ์ได้หรอกครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบเรื่องราวดีๆอีกครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับครับ
ปลาตัวหนึ่งเนี่ยตัวเล็กๆขนาดนี้นะครับข้าวเหนียวปั้นหนึ่งอิ่มแล้วครับสำหรับชีวิตผม และก็คุณยายแล้วก็แฟน ชีวิตเราจนก็ไม่เป็นไรขออย่าให้ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับหรือว่าอย่าทะเลาะกันในครอบครัว
อืม